ก็วันนี้จะมารีวิวเกมน่ารักน่ารักอีกเกมหนึ่งนะฮะ ก็คือเกม dokapon นะฮะ เดี๋ยวเขาเรียกกันอย่างนี้ เป็นเกมของค่าย S Smith Ace Entertainment ของญี่ปุ่นเขานะฮะ <coughs> อันนี้ก็ไอ้เหี้ยใครทักเอ็มบอกว่าเนี่ย โอ้ยกูจะรีวิวเกมก็ไม่ให้กูรีวิวเนาะ ใครวะ เหี้ย ไอ้เหี้ยอัด รีวิวโยเฮียเข้ามาบ่นนะอะไรวะเนี่ย ช่างแม่งเหอะสัตว์ แป๊บนึงกูรีวิวอยู่สัตว์ อันนี้ก็คือจะถามว่าให้เราต้องไกด์แนะนำไหมแต่เล่นมาแล้วไม่ต้องไกด์หรอกฮะ <coughs> อันนี้ก็จะคือ <coughs> เหี้ยเจ็บคอ อันนี้ก็จะคือเลือกอันดับนะฮะ ก็เราชอบแบบง่ายๆ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเลือกว่า เอาผู้เล่นกี่คนหรือบอทกี่คนอะไรนะฮะ เอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะฮะ ผู้เล่น1คนบอท2คน อันนี้ก็จะให้ตั้งชื่อตัวละครนะฮะ อันนี้เฮียภาษาญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะฮะแม่งเอ้ย เฮียภาษาญี่ปุ่นสัตว์เอ้ยกูอ่านไม่ออกกูไม่ได้อยู่สื่อญี่ปุ่น เอา เชี่ยแล้วเนี่ยเอา นี่ได้ภาษาอังกฤษ เราอยู่สื่ออังกฤษนะฮะ <laughs> A B E R B <laughs> โอ้เป็นอะไรที่หามากนะใช้ชื่ออาเบะ อันนี้กอะไรวะเนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็นการเลือกว่าใครได้เล่นก่อนนะฮะ ได้อันดับหนึ่งนะฮะเป็นอะไรที่เราชอบมาก <laughs> เราจะเลือกตัวละครมันจะมีให้อยู่มา8ตัวนะฮะ เอาไว้เล่นหมาฮอตนะครับทุย นะครับ นี่ก็จะเป็นชื่อสคอบมั้งครับเป็นหัวไม้กวาดนะฮะ มีแบบว่าแม่งเก่งเรื่องการนักรบนะฮะตีเก่ง ไอ้นี่ก็นางฟ้าชื่อ อะไรอุลาล่าม รู้สึกจะมีพลังในการฟื้นเลือดนะฮะโอเค อันนี้รู้สึกจะกามามารุมั้งเป็นนินจาออกมาจากภาคใต้นะเพราะแม่งถนัดเรื่องการโรยตะปูเรือใบนะครับทุย นะครับไม่ใช่มันถนัดเรื่องการโปรยดาวกระจายความสามารถแม่งคือหักเลือดอีกฝ่ายทีละครึ่งละครึ่งนะฮะเป็นอะไรที่เหี้ยมากนะฮะ ไอ้นี่ก็จะชื่อบูคิลินนะฮะ ก็เป็น นักเป็นหุ่นยนต์นะฮะแต่ มีความสามารถในการทำให้ตัว สักยันเหนียวคงกระพันนะฮะตีไม่เข้านะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแม่มดโอ้โหสวยดีนะฮะชื่ออะไรวะช่างแม่งเหอะลืม มีพลังเรื่องเวทมนต์นะฮะถนัดเรื่องเวทมนต์มาก อันนี้ก็นักเดินทางไม่รู้แม่งมาจากไหนนะแต่แม่งพร้อมนะฮะเฮียทั้งไซส์ตัวแล้วก็ไปนี่แม่งพร้อมกว่าใครเลยนะฮะ อันนี้ชื่อวอลมั้งเป็นคาวบอยนะฮะ มีพลังในการก๊อป status ศัตรูอ่ะถ้ามันเหนือกว่านะถ้าใกล้ตายเมื่อไหร่จะมีพลังเพิ่มขึ้นมากนะฮะ ทีนี้ก็เป็นกระต่ายหรือแมวหรือนกเหี้ยอะไรนะจำไม่ได้นะแต่ชื่อวีวีนะฮะไอ้ที่มันเครื่องเล่นเกมชนิดใหม่มั้งเขียนคล้ายๆกันเลยนะฮะ ก็มีพลังเรื่องการก๊อปปี้สิ่งของนะฮะ แล้วก็พลังในการชักดาบนะฮะเป็นอะไรที่เร็วมากนะฮะ คนอื่นก็จะฆ่าก็ไม่ให้ฆ่านะฮะแม่ก็ต้องชักดาบหนีนะฮะ ต่อไปก็ถ้าเลือกตัวละครแล้วจะอัพ status เริ่มต้นนะฮะอันนี้จะเป็นพลังโจมตีนะฮะอันนี้ก็พลังป้องกันนะอันนี้ก็เวทมนต์มั้ง พลังเวทมนต์มั้งMG อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น speed ก็คือความเร็วความแม่นยำนะฮะ นี่ก็จะเป็นเลือดนะฮะเพราะไม่มี HP บอกนะฮะรู้แค่อันเดียวนะฮะ <laughs> เหี้ย โอ้โหแม่งเลือกคาวบอยนะฮะโอ้โหเฮีย นี่เลือกคาวบอยโอ้เลือกอีกกระต่าย เฮียอีกตัวชักดาบเอ้ย ก็ณปราสาทแห่งหนึ่งนะไม่รู้ภาษาเฮียอะไรนะฮะช่างมันเถอะ ก็ตอนแรกผมก็ทำมาแล้วนะฮะแต่มีประสบปัญหาเรื่องการอัดแล้วก็เสียงนะฮะโปรแกรมแฟบมันเป็นเข้าไปเจาะถึงตัวโปรแกรมมั้งทำให้เสียงขาดหายนะฮะก็เลยหันมาใช้ Camtasia นะฮะเป็นโปรแกรมอะไรที่ดีมากอย่างหนึ่งนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงที่ผมอัดนี้มันจะชนะ เสียงในเกมกับเสียงไมค์ผมนี้อันไหนจะมากกว่านะฮะก็ต้อง ชมไปแล้วกันฮะ <coughs> อันนี้ก็โมโหฮะแม่มีคนไปฆ่าพ่อกูนะฮะโอเคไปฆ่าพ่อมึงคืนนะฮะ ทีนี้ก็มีคนขโมยม้านะฮะแม่เลยต้องเดินนะครับทุย โอ้โหแม่งก็ตายโกรธไอ้สัตว์ โกรธแล้วแม่งยังโมเอได้อีกนะฮะ ดึงเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึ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 งตตีเหี้ยไม่รู้ช่างแม่งเหอะ เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ อ๋อช่างแม่งเหอะอันนี้ก็ เราเข้ามาในปราสาทนะฮะโอ้โหแม่งหน้าหล่อนะหล่อตรงไหนวะเนี่ย สุดยอดนะฮะสุดยอด นี่คือเป้าหมายที่ทุกคนจะต้องพิชิตนะฮะ เอเวอร์เลนนะ <laughs> อันนี้อาเบะ ก็ต้องขออธิบายหน้าตาทั่วไปของเกมนี้ก่อนนะฮะไอ้ที่นี้ก็จะเป็น คือเริ่มเดินตากระดานนะฮะอันนี้ก็จะดูว่าเราจะต้องเดินไปไหนอะไรยังไงนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็ เฮียอะไรไม่รู้นะฮะจะไปใส่ใจ อันนี้ก็เฮียอะไรไม่รู้เหมือนกันนะแหม่งภาษาญี่ปุ่น อันนี้รู้สึกจะเป็นปรับความเร็วเกมอันนี้ก็ ปรับเฮียอะไรไม่รู้นะไอ้เฮียนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจะไปปรับเดี๋ยวแม่งเจ๊ง แต่อันนี้ save นะฮะ <coughs> นี่แม่เขาบ่นเฮียอะไรไม่รู้แม่งนะฮะ อันนี้ก็ save ปกติผมจะเล่นก่อนหน้านี้มาแล้วแต่ประสบปัญหาอย่างหนึ่งฮะก็เลยต้องมาเล่นใหม่อีกแล้วนะฮะ เพราะเสียงแม่งซ่าๆเฮียไม่รู้มันนะฮะ โปรแกรมกากอะไรอย่างเงี้ยแหละฮะ แล้วก็ทำการหมุนกระดานเดินนะฮะ โอ้ได้หนึ่งเป็นอะไรที่ระยำมากนะฮะเอ้า มาเดิน ปกติถ้าผมเลือกกราฟิกดีๆนะฮะมันจะมีให้เลือกว่ามันจะมีขึ้นแบบว่าเราได้อันไหนนะฮะทีนี้เราก็ต้องใช้ดวงเรานะว่าจะได้อะไรนะฮะ กดป้าบได้ห้าช่องก็ดีนะฮะ โอ้โหไอ้ที่หน้าหล่อนะฮะแม่งหล่อได้อีกนะฮะ โอ้โหแม่งได้เวทไฟ เก็บยิปปี้นะฮะมันพูดไม่ค่อยพูดที่อะไรเลยไอ้ตัวนี้ไม่ใช่นะเป็นแบบว่าแม่งพูดแล้วฟังรู้เรื่องที่สุดในเกม เอาไปอยู่ด้วยกัน อะไรวะเนี่ย มาถึงเราแล้วนะฮะ บุญกระดาษเลยนะฮะไม่ต้องมีอะไรมากไอ้เหี้ยได้หนึ่งอะไม่เอา โอ้โหได้หนึ่ง กูไม่เอาหนึ่งได้ปะล่ะ3ก็ดีกว่าวะ เซฟ ไป6โอเค
うん。
อันนี้มัน
こんなことでも油断はできない。
ต้องใช้ epsxe จะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะก็คือก่อไปเลยนะ ก็เป็นอะไรที่ไม่ต้องรออะไรมาก เสือโอ้โหหนึ่งบอสแม่งกาดได้อีกนะฮะ เพราะเราใช้แบบระบบง่ายนะฮะ <coughs> แล้วฟันเอื้อเอื้อเอื้อโอ้โห ตายหา78นะฮะ ทำหน้ารอได้อีกนะฮะ
こんなものか。
ปกติถ้าเป็นเกมแบบนี้นะฮะ ก็คือว่าต้นๆมันไม่รู้ว่าระบบมันเกียร์เนี่ยยังไงไม่รู้นะถ้าผมรู้สึก มันโชคไปเข้าข้างเรานะเราจะหมุนได้จะเอา4เฮียไม่หมุนให้กู6นะฮะเป็นอะไรที่เฮี้ยมากนะถ้าเราโดนเราสวย ในการเล่นเกมนี้จะอาศัยอยู่สองสามอย่างนะฮะ ฝีมือความเกรียนแล้วก็ดวงนะฮะโอเค อันนี้กระบวนเฮียโอ้โหได้ตั้งล้านหนึ่ง และไม่ก็หาออกไป9โอ้โหหรือ2,000 <laughs> ให้ทำเฮียตั้งล้านหนึ่งให้2,000ก็จบแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ก็ นี่บอสก็จะออกมาเกิดใหม่ที่นี่นะฮะโอเค นี่ก็โอ้โห ลองบอสนะฮะที่เก็บเบี้ยอย่างดีของพวกเรานะฮะ <coughs> ส่วนเคยมีคนถามว่า จุดเด่นหรือว่าความน่ารักของเกมนี้คืออะไรนะฮะก็คือภาพกากาอันนึงกับ ที่ตัวละครโมเอโมเออะไรอย่างนี้นะฮะ เอา save เข้าไว้นะเดี๋ยวก็บ่นที่อะไรไม่รู้เหมือนกันนะเอา save นะฮะ save เข้าไป save เข้าไปฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ออกมาจากปราสาทได้แล้วนะฮะโอ้โห เราก็จะมีสิทธิ์เลือกได้ทันทีนะว่าเราอยากเจอใครนะฮะ เจอไอ้นินจานะฮะไม่เจอนินจาครับ ตึง ตายไหมตายไหมเออโอ้โหไม่ตายโอ้โห60พอดี โอ้โห โห60พอดีเลยอะ โอ้ยยาฮูยาฮูพ่อมึงนะกูใช้ Hotmail ไอ้สัตว์ กูใช้ Hotmail ไอ้สัตว์ไม่ต้องมายาฮูโอ้โหอัพ2เวล ไม่เป็นไรมึงอัพ2เวลกูไม่กลัวเดี๋ยวกูจะเอาเวล99ให้มึงดูไอ้สัตว์ ได้เงินมา900นะฮะ เฮ้ ตากูมั่งแล้วสัตว์ แต่ ก็ต้องขออธิบายก่อนจะเล่นก็จะขออธิบายก่อนนะฮะ <coughs> อันนี้ก็คือสมุด เวทนะฮะ ว่าสุ่มเวทที่เราจะได้นะฮะ ก็อันนี้จะเป็นธนาคารนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบอสหลักนะฮะ นี่ก็บ่อนคาสิโนนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็ <coughs> นี่ก็จะเป็นร้านขายของนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรองบอสทั่วไปนะฮะไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายนะฮะ อันนี้บอกไปแล้วนะฮะอันนี้ร้านขายอาวุธนะฮะ ส่วนไอ้ที่บอกว่าบวก10อะไรนี่คือค่าพลังโจมตีกับพลังป้องกันเราที่บวกนะอันนี้ก็เป็นหีบ item นะฮะ ก็คือจะสุ่ม item ให้เราหยิบ นี่เป็นหีบสมบัติจะมีสุ่มอะไรทั่วๆไปในเส้นสุ่มเงิน มีทั้งผลดีและผลร้ายนะฮะ ทางนี้ก็จะเป็นร้านขายเวทนะฮะ นี่ก็เวทเอาไว้ใส่ผู้อื่นนะคือการแกล้งคนหรือว่าช่วยเหลือคนอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นลูกแก้วสีแดงก็คือลูกแก้วที่เอาไว้ คือถ้าเราต่อสู้อยู่มันจะมี2แบบนะฮะคือฟันธรรมดาก็ใช้เวทใส่นะฮะ นี่ก็จะเป็นลูกแก้วเวทใช้โจมตีใครอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ก็คือถ้าเราโดนโจมตีด้วยเวทเราก็ต้องมีตัวกันด้วยเวทนะฮะก็เป็นตัวนี้แหละฮะไอ้ลูกแก้วสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะ ก็คงลืมไป ที่นี่เป็น INN โรงแรมนะก็คือถ้าเราจ่ายเงิน200นะเราจะได้เลือดเต็มทันทีนะเหมาะสำหรับพวกที่ปางตายหรือว่าโคม่านะฮะโอเค อะไรวะเนี่ยเข้าเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้ save เข้าไว้นะฮะ ก็คือเกมนี้จะไม่ค่อยใช้เอานี้นะฮะคือไม่ต้อง save มากก็ได้นะฮะ ก็ ต้องดูจะ ก็ดูโอ้โหแม่โอ้โหแม่ย้อยสัตว์24 31นี่โอ้โหโอ้โหแม่ย้อยแม่ย้อยนะฮะ นี่600นี่600นี่ไม่เอาสู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวนะฮะ1 2 3 4 4 9อันนี้ก็59ไหม ต้องโอ้ย12 นาทีแล้ว อ๋อเดี๋ยว หมุนเฮ้หมุนตาก็เดินหมุนตาเดินยังง่ายกว่าอีก <laughs> หมุนตาเดินง่ายกว่าเฮ้ย เอากอไปเลยนะฮะ อันนี้ก็โอ้โหอะไรเยอะแยะนะฮะ ตาย เฮียมันไม่โอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาใหม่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  ต้องเล่นอย่างนี้กัน อ่าฮะ เอาเชี่ยวเนี่ย โอ้โหไม่ช้าพลังตีเย็ดเป็ด นี่ทำหน้าล้อไปนะฮะ เอาเฮ้ยมันปล้นเอาไอ้ควายแพ้ ก็คือเรามีสิทธิ์ ได้สังเกตที่เมื่อกี้ว่ามันจะมีการปล้นนะฮะ ก็คือถ้าเราปล้นชนะ ถ้าเราปล้นได้นะเราจะได้อาวุธของใหม่ๆนะฮะแต่ถ้าเราปล้นแพ้จะถูกตั้งค่าหัวให้กูล่านะฮะ <laughs> นี่ก็อีกคนนึงนะฮะแม่ก็อยากล่าอีกคนนึงนะฮะโอเค อันนี้จะ fail หรือ succeed นะโอ้แม่ succeed นะฮะโอเค ก็คงส่วนใหญ่หลักๆของเกมนี้ก็จะเป็นแบบว่ามีการช่วยเหลือกับกลั่นแกล้งนะครับเพราะมีการสาดของใส่กันอะไรอย่างนี้นะฮะนี่ก็จะ15 นาทีแล้วนะก็ต้องขอพอไปเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะไปเรื่อยๆจะเอามาลง YouTube เอาลง YouTube เรื่อยๆนะเยี่ยแม่งทำไมกูพูดผิดจังวะก็ขอขอบคุณที่มาดูนะครับก็ขอลาก่อนนะครับเพราะแม่งจะ15 นาทีแล้วครับโอเค